เสร็จแล้วนะครับรถพ่นยาของพี่สุจินต์นะครับผม เรียบร้อยพร้อมส่งอยู่บนรถส่งรถแล้วนะครับ ผมแก้งานนิดนึงนะครับเมื่อวันก่อนที่ผมเอาไปปีนคันดินนะครับมันเร็ว เรียกว่าต้องเลียคลัตช์ตลอดเลยอันนี้ผมใส่มูเล่เพิ่มเข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดู ตอนนี้โอเคแล้ว ได้รอบช้าเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทดไปด้านนู้นก่อนแล้วก็ ค่อยมาอยู่ที่มูเล่เกียร์ มูเล่เกียร์นี่10 นิ้วเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีคลัตช์อยู่ตรงกลางนะครับ2แผ่นนะครับแล้วก็มี pressure plate นะครับเคยเห็นไหมครับเกียร์แบบนี้ ครับเป็นเกียร์ ของ loader นะครับพูดง่ายๆคือรถตักนะครับ มีคลัตช์2แผ่นแล้วก็มีแผ่นเหล็ก pressure plate ถ้าเกิดอยู่ในรถซิ่งอะนะครับมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรคลัตช์กุ้งกิ้งเหรอครับ ไม่แน่ใจเวลาเหยียบแล้วมันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ สำหรับคันนี้มันจะต้องมีถัง น้ำอะไรอยู่ด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ นักวิชาการหลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ผม ต้องแจ้งแบบนี้นะครับว่าคันนี้ผมทำให้พี่สุจินตามสเปคที่พี่สุจินเนี่ยแจ้งผมนะครับขนาดล้อกว้างยาวแชสซีอะไรแบบนี้นะครับผมรับผิดชอบในส่วนของพละกำลังของเขานะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้สมบูรณ์แบบผมคิดว่า ช่วงล่างมันจะต้องเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบรถ dumper ผมนะครับ คานมันจะต้อง เอียงไปเอียงมาได้ถ้าไม่รู้ว่ารถ dumper แบบไหนก็เหมือนรถฟอกลิฟต์ประมาณนี้นะครับผมว่าน่าจะสมบูรณ์แบบ แต่ทีนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า ในสายของรถพ่นยาเนี่ย ที่ดูมาเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะใช้แบบนี้กันนะครับที่ ลูกค้าก็ให้ทำแบบนี้นะครับ โดยรวมก็ผมคิดว่าก็โอเคนะครับผม ครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับขอบพระคุณมากเลยพี่สุจินต์นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ได้รู้จักพี่นะครับผมแล้วก็คงจะไม่ได้ทำอีกแล้วนะครับผมรถ แบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่อาชีพเรานะครับเราทำรถ dumper รถสิงห์ลุยทุ่งรถอีแตนพอแล้วนะครับเยอะพอแล้วแล้วก็ไปหาความรู้ศึกษาเพิ่มเติมเพิ่มความชำนาญในส่วนของรถที่เราทำนะครับอันนี้ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามา ติชมคอมเมนต์นะครับรวมทั้งนักวิชาการมากมายเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ